ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
คุณผู้ชมครับจากรายงานการติดตามยอดผู้ป่วยความดันโลหิตสูงของ WHO หรือองค์การอนามัยโลกพบนะครับว่ามีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกมากถึง 1,000 ล้านคน และจะพบผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นนับพันคนแต่ละปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับประเทศไทยเราพบผู้ป่วยความดันโลหิตสูงรายใหม่ 2,534 รายในปี 2558
อันที่1ก็คือสาเหตุที่เราไม่ทราบชัดเจนนะครับ โดยทั่วไปก็มักจะเกิดขึ้นจากเรื่องของถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์หรือว่าอายุที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ของคนไข้ที่ความดันโลหิตสูงก็จะเป็นสาเหตุจากกลุ่มนี้ก็คือเราไม่ทราบสาเหตุอย่างชัดเจนนะฮะ ส่วนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีสาเหตุนะฮะ ก็เป็นผลมาจากเป็นโรคความผิดปกติตามอวัยวะต่างๆ และนำมาซึ่งความดันโลหิตที่สูงตามมานะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโรคของการทำงานของไตที่ผิดปกติอย่างเรื้อรังนะครับ
จริงๆ แล้วทุกคนบนโลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะผิดปกติทางความดันได้ทั้งนั้นนะครับแถมตำราหลายสำนักบอกเอาไว้ด้วยว่าโรคความดันเปรียบได้กับเพชฌฆาตเงียบเลยทีเดียวเพราะว่ามันไม่แสดงอาการกว่าจะรู้ก็อาจจะสายไปแล้ว
ปกติแล้วผู้ป่วยมักจะไม่มีอาการแสดงให้เห็นนะฮะ เพราะว่าเป็นโรคเรื้อรัง จะเป็นหลายปีนะครับ ถึงเป็นหลัก10ปีเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะนำมาสู่อาการของโรคได้นะครับ โดยที่อาการของโรคก็จะขึ้นอยู่กับ อวัยวะต่างๆ ที่ได้รับความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานาน เรื่องของหัวใจนะครับ จะเป็นได้ทั้งหลอดเลือดหัวใจที่ตีบ หรือว่าเป็นจากกล้ามเนื้อหัวใจที่คลายตัวหรือว่าบีบตัวผิดปกติ
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
ปกติแล้วผู้ป่วยมักจะไม่มีอาการแสดงให้เห็นนะฮะ เพราะว่าเป็นโรคเรื้อรัง จะเป็นหลายปีนะครับ ถึงเป็นหลัก10ปีเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะนำมาสู่อาการของโรคได้นะครับ โดยที่อาการของโรคก็จะขึ้นอยู่กับ อวัยวะต่างๆที่ได้รับความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานานจะเกิดความเสื่อมตามมา ยกตัวอย่างเช่นสมองนะครับ ก็จะมีความผิดปกติของหลอดเลือดสมอง ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดตีบหรือหลอดเลือดแตกก็ตามนะฮะ อันที่2ก็คือเรื่องของจอประสาทตานะฮะ อาจจะมีอาการเห็นมองไม่ชัดได้จากที่ความดันสูงเป็นระยะเวลานานนะครับ อันที่3ก็คือเรื่องของหัวใจนะครับ จะเป็นได้ทั้งหลอดเลือดหัวใจที่ตีบหรือว่าเป็นจากกล้ามเนื้อหัวใจที่คลายตัวหรือว่าบีบตัวผิดปกติ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของโรคไตที่เป็นเรื้อรังได้ โดยความดันโลหิตสูงจะทำให้เป็นโรคไตเรื้อรังได้เป็นสาเหตุต้นๆนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของหลอดเลือดแดง ที่ส่วนปลายที่ตีบนะฮะ โดยที่ผู้ป่วยก็จะมีอาการเมื่อยขาเวลาที่เดินออกแรง หรือว่าเป็นแผลและหายช้าได้
ภาวะผิดปกติของความดันที่พบกันได้บ่อยมากในคนสมัยนี้ก็คือ ภาวะความดันโลหิตสูง หรือโรคความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ โดยที่สาเหตุของการเสียชีวิตนี่ก็จะเป็นอันตรายในเรื่องของความดันโลหิตสูงที่ทำให้เกิดอันตรายของอวัยวะอื่นๆ อย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคไตวาย ซึ่งจะเป็นนำมาถึงสาเหตุทำให้อันตรายถึงเสียชีวิต
กำลังจะเข้าสู่ข้อมูลสำคัญเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดาย เวลาของเรานั้นหมดพอดี แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามกันต่อ ห้ามพลาดนะครับ
เป็นโรคของหลอดเลือดตามร่างกาย หลอดเลือดแดงใหญ่ที่ตีบ หรือว่าจะเป็นโรคของต่อมไร้ท่อหลายๆโรคนะครับ